ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี Sak Samethemoon นะครับ วันนี้ก็จะพาไปดำน้ำยิงปลาอีกแล้วนะครับผม วันนี้น้ำก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับผม น้ำจอกสีมัวๆแล้วก็จะมีไอ้พวกขี้ดินขี้โคลนมาติดไม้น้ำนะครับ และข้างหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็จะเป็นฝูงนักล่านะครับ หรือว่าเป็นฝูงปลากระสูบนั่นเองครับ แต่ตัวเล็กผมไม่ยิงนะครับ และตรงนี้อีกฝูงตัวเล็กเหมือนเดิมนะครับ ยิงไม่ได้ เจออีกแล้วนะครับผมฝูงกระสูบนะครับ เป็น 20-30 ตัวนะครับ โคตรเยอะเลยครับ ตัวมันเล็กเกินนะครับ ยิงไม่ได้เลยครับ ตัวประมาณใช้นิ้ว 2 นิ้วเนี่ยครับ โคตรเล็กเลยครับ ตัวนี้ตอนยิงไม่ทันได้กดถ่ายนะครับ มาไวมากครับ ต้องไซส์นี้นะครับที่ยิงได้นะครับ ไซส์สวยๆแบบนี้ครับ
ได้ครับได้นะรีบเกิด รีบเกิด
โอเคครับ ตัวนี้ก็ไซส์สวยๆเหมือนเดิมนะครับ ไซส์กำลังดีเลยนะครับ เจออีกแล้วครับผม วันนี้เจอแต่ฝูงกระสูบนะครับ มีแต่กระสูบครับ ไม่เจอปลาอื่นเลยครับ ปลากระสูบน่าจะกินลูกปลาอื่นไปหมดแล้วมั้งครับ ไซส์4 นิ้วครับ ไม่ทันได้ยิงนะครับผม ปล่อยไปก่อนนะครับ ตัวนี้ยิงไม่โดนนะครับ ตัวเล็กครับ ยิงไม่โดน ตัวนี้หมกอยู่ในป่าสาหร่ายนะครับ ยิงไม่โดนนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่รับชมมาจนจบนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับ เพราะไม่ค่อยเจอปลานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับ แชร์ไปเยอะๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ